โดนกันเยอะคนจีนใช้ AI ตัดต่อรูปสินค้าให้เสียหาย หลอกขอเงินคืนจากร้านค้าออนไลน์ ลั่นไร้ศีลธรรมผิดกฎหมายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของผู้บริโภคชาวจีนที่ใช้ AI ตัดต่อรูปสินค้าให้เสียหาย เพื่อหลอกขอเงินคืนจากร้านค้าออนไลน์กำลังแพร่ระบาดสร้างความกังวลทางด้านศีลธรรมและกฎหมาย ร้านค้าโวยโดนกันเยอะมาก ช่วงเทศกาลช้อปปิ้ง 11.11 ที่ผ่านมา ผู้ขายหลายรายเปิดเผยว่า พบลูกค้าส่งภาพสินค้าที่ถูก AI ทำให้ดูเสียหาย เพื่อขอเงินคืน แม้สินค้าจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ มีผู้บริโภคบางรายถ่ายภาพผลไม้ที่ได้รับ แล้วให้ AI สร้างภาพผลไม้ขึ้นรา หรือขึ้นเชื้อรา พร้อมคำขอเงินคืน โดยเขาระบุว่า พวกเขาเอาปัญหาที่สวนทางกับสามัญสำนึกมาหลอกเรา ขณะเดียวกันด้านร้านค้าขายเสื้อผ้าอีกรายเล่าว่า มีลูกค้าส่งภาพชุดเดรสที่ถูก AI ทำให้คอปกเหมือนมีด้ายหลุดรุ่ย เมื่อสังเกตดีๆ พบแสงเงาที่ผิดธรรมชาติบริเวณคอเสื้อ และร่องรอยการสร้างภาพด้วย AI ตามขอบผ้า อีกกรณีคือผู้ขายแก้วรายหนึ่งได้รับคำขอเงินคืน จากภาพแก้วที่มีรอยร้าว แต่ผู้ขายสงสัยเพราะสินค้าทุกชิ้นห่อหุ้มอย่างปลอดภัย เขาจึงขอให้ลูกค้าส่งคลิปยืนยันทำให้ลูกค้าถอนคำขอในทันที ซึ่งทางร้านค้าระบุว่าเครื่องตรวจสอบภาพด้วย AI แจ้งว่าภาพดังกล่าวมีความเป็นไปได้ถึง 92% ว่าเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้น ในขณะเดียวกันผู้ขายบางรายก็ใช้ AI เพื่อปรับแต่งสินค้าของตนเองเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนางแบบภาพพื้นหลัง หรือแม้กระทั่งตัวสินค้าทั้งหมดให้ดูดึงดูดมากขึ้น เพื่อตอบรับปัญหาการโกงด้วย AI แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในจีน ได้ยกเลิกตัวเลือกคืนเงินอย่างเดียวไม่ต้องคืนของ ตั้งแต่เดือนเมษายน ขณะที่แพลตฟอร์มอย่างเถาเป่าและทีมอ ตั้งระบบประเมินเครดิตผู้ซื้อ โดยดูจากประวัติการซื้อคืนสินค้าและคำติชมของผู้ขาย อย่างไรก็ตามจีนยังเริ่มบังคับใช้กฎหมายใหม่ เกี่ยวกับการติดป้ายกำกับเนื้อหาที่สร้างด้วย AI ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ซึ่งกำหนดให้เนื้อหา AI ต้องมีการระบุอย่างชัดเจน แพลตฟอร์มบางแห่งใช้ระบบตรวจจับภาพ AI เพื่อค้นหาภาพที่ไม่ติดป้ายกำกับ แต่ความแม่นยำของระบบยังไม่สามารถรับประกันได้ ด้านทนายความจากมณฑลซานซีระบุ ผู้บริโภคที่ใช้ภาพ AI เพื่อหลอกขอเงินคืน อาจเข้าข่ายกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ภายหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากตำหนิการกระทำดังกล่าว โดยมองว่าเป็นพฤติกรรมไร้ศีลธรรม ใครใช้ภาพ AI เพื่อหลอกเอาเงินคืน ควรโดนแบนถาวร AI ทำภาพได้เหมือนจริงมาก การขอหลักฐานเป็นคลิป อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ